หมู่เฮามาเชียร์ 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 สร้างตำนานให้กล่าวขาน ด้วยพลังลาบชิ้นแกงผักหวาน สนุกสนานที่สนาม
สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้จะพาไปชมฟุตบอล นัดที่เชียงรายไปเยือนสุพรรณบุรี แต่รถตู้ที่มารับเรา ดันติดสติกเกอร์บุรีรัมย์นะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง ก็ต้องเตรียมเสบียงกันไว้หน่อยครับ
สติ๊กเกอร์หลังรถ เอามากันกันนะเดี๋ยวก่อนกลับก่อนเดี๋ยวเรื่อยไปกัน
พอใกล้เข้าเขตจังหวัดสุพรรณ สองข้างทาง น้ำท่วมเต็มไปหมดเลยครับผม
ปล่อยไว้เนี่ย โอ้โหลายพี่พอกะ ต้นกล้วยต้นกล้วย โอ้โห
วันนั้นเราพี่โทรมาถามเบิ่ม
แล้วสวมนี่หน้าหน้าน้ำ
ท่วมโซนไหนมันน้ำท่วม
นี่บอลอดละ
ผมผมพูดจะถามมันโทรมาถามไหม
ถึงจังหวัดสุพรรณแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสนามฟุตบอล เราได้ไปเที่ยวตลาดสามชุกก่อน แต่คลิปนี้จะโฟกัสที่สนามฟุตบอลอย่างเดียวนะครับ
ก็คือว่าเชียงรายคงจะเบียดไปประมาณ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง นะครับเชียงเชียงรายคงเก็บสามแต้มได้วันนี้ นะครับ
คิดว่าน่าจะเป็นงานยากนะครับ น่าจะไม่ง่ายสำหรับเรา แต่ว่าน่าจะเฉือนชนะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าศูนย์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ
Okay. Yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้สุพรรณนะเจ้า วันนี้ขอสัก สามศูนย์อ้อเขาชนะนะเจ้า
วันนี้เจอสุพรรณคิดว่าจะได้ครับสกอร์
ก็เอาสกอร์ที่เจ้าภาพเจ้าหนึ่งศูนย์แล้วกัน
หนึ่งศูนย์บ้านเนาะ
สองศูนย์ก็ได้อ่ะขอให้ได้สามแต้มเจ้า เย้
สกอร์เท่าไหร่วันนี้เชียงรายสุพรรณ
สามค่ะ
ชนะสองครับสามแต้มตรงนั้น การันตีแชมป์ไทยลีก แชมป์ไทยลีกเลยครับฝันกัน
จับกูแล้วเฮ้ย ครับเอามีดมาแล้ว
Oh my god
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปลงไลน์อ่ะ
บรรยากาศก่อนการแข่งขันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เราก็ได้มาพบปะสังสรรค์กัน เพราะแต่ละคนก็มาจากหลายๆที่ ใครมีอะไรก็เอามาแบ่งปันกันกิน
รอมือแล้วนะ รอแจ้งเตือนยงยุทธกำลังไลฟ์สดอยู่
อ๋อเขาจะตกกินเลย
ก่อนที่เราจะเข้าไปชมฟุตบอลในสนาม ก็ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิ และยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าเราได้รับการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะติดสติกเกอร์ให้เรา
กี่เข็มแล้วตัว
ขอบัตรด้วยครับ มาด้วยกันเขียนชื่อหนึ่งคนนะครับ ติดสติ๊กเกอร์แล้วไม่มีอะไรนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอยื่นบัตรติดสติกเกอร์ก่อนนะครับ
พี่มาติดสติ๊กเกอร์ก่อน ใคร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 
ยื่นบัตรให้น้องแล้วติดสติกเกอร์ก่อนนะครับมาด้วยกันเขียนชื่อหนึ่งคนนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะปลอดภัยเจ้า เอาเอาข่าวแล้วหรือเปล่า เจ๊แล้วว่ะ
เชียงราย คนบอกครบขึ้นไปคนบอกครบ
อ่ะขึ้นไปคนไม่ครบไป
เต็มกาแฟเนี่ยมาแล้วมาเกิดกับบ้านให้ อยากขึ้นมากับ ได้มาจุดกันเลยอ่ะ โลโก้โลโก้ โลโก้ไปไหนอ่ะใครกัน
ได้ได้สอง หนึ่ง โอเค
ไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลระหว่างสุพรรณบุรีกับเชียงรายได้เลยครับ
เชียงราย
คนเดียวก็ได้
เฮ้ย เต็ม โก้นะ เฮ้ย ได้มงลูกเลย
ตอนนี้เจอ
ล้างหนึ่ง
หมดแล้วกะ
สามแต้ม
แต่พอจะครึ่งแรกก็อิดละ
อีแต่อีแต่
ฟุตบอลพักการแข่งขันครึ่งแรก พวกเราก็ออกมาเติมพลังกันนิดหน่อย
สกอร์เท่าไหร่
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์เพราะอะไร
บอกบอกแล้วว่ะเสียงดังนะพี่ บอกเลยว่าเสียงดังเสียงดังแน่
อันนี้ลุงอยู่สอนอบางนาเฮ้ยมี่ ลุงอยู่สอนอบางนาอยู่ก่อน
ติดคุกอยู่เหมือนกัน
ติดคุกอยู่เหมือนกัน
ผมก็มี เออแล้วก็หมู
สาวเชียงไฮ้ปัจจัยขี้เมานะ
แล้วบนภาคกับได้หนักใจทำงาน
ตัวหนึ่งอัครวินน่ะมามาวอร์มแล้ว เขาลงเลย
เฮ้ยจานเมา
จานนี่ เงา เออนะพี่เป้ตีมันหรือเปล่า ยังวะเดี๋ยวโดนเหลืองหันทิ้ง เขาโยกกันหมด เออหนึ่ง
สวยไหมเนี่ย
สวยกันหนึ่งสองสาม
ต้องอยู่ห่าง
เออเยอะดีแล้ว
ต้องการเด้อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันหัวตั้งหัว ไป โอ้ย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 เกินไปแล้วอันนี้
ผมยังอยู่
มียังมียัง
ผมเทให้แล้วลูกพี่ บุ้มบุ้ม มานิ่ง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  เอาเสียละ โอ้โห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  นี่บราซิลออสตาร์ดิวะเนี่ยโอ้ย
จังหวะเชียงรายขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผมได้ลงไปเข้าห้องน้ำกลับขึ้นมา ฟุตบอลก็เข้าพอดีเลยครับ
ตาย โอ้ยถือไว้ถือไว้ โอ้ยจะเทไปไหนจะเทไปไหนแย่งสีมังกรแย่ง สั่งนี่กัน
บดก่อนบดก่อนเขามัน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลานนาโบกเอามาว่าใจ เดินเดินเอาแล้ว ทีเลยอ่ะ ทีเลยอ่ะป๋า
ถ้าเป็นเปียดจะไม่ฝึกสปีดมันก็ไม่
เอามาคือได้เสียบมันละ ไอ้เหี้ย กูว่ามันเขาน่ะ
อย่าอย่าลงลง
โซลงมาโอ้โหถ้าเป็นห้องโซในห้องเกียรติเลย เดี๋ยวบอกว่าเวลาแล้วเว้ยเดี๋ยวบอก
เกมนี้แม้เราจะเหลือ สิบ คน แต่เราก็รักษาสกอร์ไว้ได้ จบเกม เชียงรายบุกมาชนะสุพรรณบุรี หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ยกป้ายมายกป้ายมา ยกป้ายหน่อย ยกป้ายหน่อยอ่าเด้อ เออสอง
ผมเลยไอ้แซมผมมาเดี๋ยวเขาว่าผมมามาถึงตี เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เขาว่าผมมาถึงตี
เออได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวก่อนไอ้เดี๋ยวก่อนตึงนี่น้ำ
เอาหน้าลงให้เอาไปลงให้
สุพรรณ
หลังจบเกมก็เหมือนเดิมครับ เรายังคงให้กำลังใจทีมคู่แข่ง และร้องเพลงให้กำลังใจทีมของพวกเรา ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ ยังไงเราก็ต้องเชียร์ต่อไป
มาจากไหนไม่สำคัญ ฉันและเธอ เรามาพบเจอ สู้ไปด้วยกัน ด้วยจุดหมายที่ก้าวเดินเผชิญไปด้วยกัน สุขทุกข์เราร่วมกัน ไม่กลัวสิ่งใด พร้อม ที่จะฝ่าฟัน ฝัน ถึงวันที่สดใส ลุกขึ้นยืน ให้กับวันที่แพ้พ่าย จะเหนื่อยเพียงใด ไม่ยอท้อ หากภูมิใจที่ได้มา ลองใจให้เป็นหนึ่งไปให้ถึงจุดที่ปรารถนา เหนื่อยยากสักเท่าไร สักวันเราต้องได้มาเพราะเราเชื่อว่า เชียงราย
เจ็บเลย เชียงราย
โซโซ โซโซ โซไปกินลาบจิ้นเหรอ
แค่นี้เนาะ
บินเนอร์บินเนอร์บินเนอร์
โชว์โชว์
บินเนอร์บินเนอร์
โชว์โชว์เสื้อเสื้อ
ไปกันไปกัน
ไม่ผิดหวังเลยสนามนี้เนาะ แน่นอนเนาะ
เป็นจะไง
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดวันนี้โอ้โหแต่ว่าเสียดายพี่เป้ไปคนหนึ่ง ฟิลิปเป้เฮาเส้นใบแดงไปนะครับ น่าจะเป็นแดงตรงกับนัดนัดนัดหน้ามันได้ลง นัดนัดหน้านี่เฮาเจออย่างนี้
เชียงใหม่มันก็
เจอเชียงใหม่กันใช่ไหมไปเยือนเชียงใหม่ แต่แบบเกี่ยวกับบอลถ้วยนะ เอฟ เอ ยังยังลงได้ปกติ บอลบอลบอล เอฟ เอ เอฟ เอ ลงได้ปกติ แต่ถ้าในลีกนัดหน้า ฟิลิปเป้โดนพักละพอโดนวันนี้ก็สะใจครับอุตส่าห์ขับรถมาจากกรุงเทพ
แม่นครับ
<laughs> ต่อมาเก็บสามแต้ม ใน
และนี่คือมิตรภาพ ของแฟนบอลสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า น่ารักมาก
เชียงราย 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 สุพรรณ สุพรรณ สุพรรณ
ฮันแน่คุ้มแล้วนี่ฮันแน่ ฮันแน่
เพื่อการนี้
ฮันแน่
ฮันเน่ไปแล้วฮันเน่ ฮันเน่ไป
พร้อมที่จะฝ่าฟัน ฝัน ถึงวันที่สดใส ลุกขึ้นยืนให้กับวันที่แพ้พ่าย จะเหนื่อยเพียงใด ไม่ย่อท้อ ภาคภูมิใจ ที่ได้มา ล้อมใจ ให้เป็นหนึ่ง ไปให้ถึง จุดที่ปรารถนา เหนื่อยยากสักเท่าไร สักวันเราต้องได้มาเพราะเราชื่อว่า เชียงราย
มิลานมิลานมิลานไม่มา เต้ครับถ่ายรูปครับ บิว
ไม่ย่อท้อ ภาคภูมิใจ ที่ได้มา ล้อมใจ ให้เป็นหนึ่ง ไปให้ถึง จุดที่ปรารถนา เหนื่อยยากสักเท่า ไร สักวันเราต้องได้มาเพราะเราชื่อว่า เชียงรายยูไน
แก้วแก้วเย้ สามแต้มกลับบ้านได้กลับบ้านได้
ขอบคุณทุกคนที่รับชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ